และยุทธวิธี กองเรือ กองบิน และหน่วยสงครามพิเศษทางเรือ ระหว่าง เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมทั้งความพร้อมขององค์ยุทธวิธี ตามขีดความสามารถการปฏิบัติการทางเรือที่แต่ละกองเรือรับผิดชอบ ตลอดจนการฝึกเพื่อเพิ่มเติมร่วมกับหน่วยต่างๆในกองทัพเรือประกอบด้วย กรมอู่ทหารเรือ กรมสรรพาวุธทหารเรือ กรมแพทย์ทหารเรืออบรมในห้องเรียน ขั้นการฝึกในท่า ขั้นการฝึกในทะเล และขั้นสรุปผลการฝึก บัด
ของการฝึกองค์บุคคล ยุทธวิธีในวันนี้ เบื้องหน้าของผมคือเรือหลวงตากสิน ในวันนี้คือวันที่หกพฤศจิกายน ถ้านับไป ในวันที่หกพฤศจิกายนปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ เป็นวันที่ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชท่านได้รวบรวมกำลังพล นำกำลังทางเรือ ไปที่ค่ายโพสามต้น วันนี้เป็นวันสถาปนากองเรือยกพลขึ้นบกและยุทธบริการ ผมจะมากล่าวกับกำลังพล หน่วยกำลังกำลังรบหลักของกองทัพเรือ จะทำให้ พี่น้องปวงชนชาวไทยเชื่อมั่น ฝึกที่จะไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ไปบรรเทาสาธารณภัยไป ปกป้องผลประโยชน์ของชาติทางทะเล เพราะฉะนั้น พวกเรา ขอให้ทุ่มเท แรงกายแรงใจ ที่มีความเกี่ยวเนื่อง กับคอร์ส และออคัส สำเร็จ ผมขอเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่ง เราต้องฝึก เรื่อง
เป็นได้ พวกเรา ต้องลงไปประเมินผล พวกเราต้องไปร่วมการฝึกด้วย นะครับ นะอันนี้ผมขอฝากไว้เลย ชาวไทยเขาภาคภูมิใจแล้วก็เชื่อมั่นในกองทัพเรือ สิ่งที่ต้องทำคือท่านต้องรักษาตรงนี้ไว้ นะครับ การฝึกปีแห่งความปลอดภัยท่านต้องไม่ประมาท นะครับ ผมติดตาม หน่วยซิลมาตลอดนะครับแล้วก็ภาคภูมิใจไปกับพวกเราด้วยทุกคนวันนี้ได้กลับมาที่กองเรือยุทธการพวกเราเต็มๆนะครับ นะครับแล้วก็ขอฝึกให้พร้อม ผมจะบอกปีแห่งความปลอดภัยที่ขึ้นไว้ นะครับ ทราบดีอยู่แล้วว่าเรามีมาตรฐาน แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องบอกว่าอย่าประมาทนะครับนะ งั้น ถ้าเราไม่ศึกษาแล้ว มันจะกลับกลายเป็นเราไม่พร้อม นะครับอันนี้ฝากไปด้วย ถึงแม้ก็ยังอยู่ในเรื่องของ การที่จะนำเข้าครม.หรือไม่ก็ขอให้พวกเราเตรียมกำลังพล นะ เตรียมการต่างๆให้พร้อมนะครับฝากผบ.ไปด้วย นะเข้าใจนะครับงานฝ่ายบริการ ต้องใช้ความรู้ ใช้ความคิด นะครับจะหลับจะนอนผมเข้าใจผมผ่านมากลางคืนนอนไม่หลับนะครับเพราะคิดเรื่องงานนะ ก็ฝากเสไว้ด้วยนะอันนี้เสเขา ที่ผู้บัญชาการทหารเรือท่านมอบไว้ปีนี้เป็นปีแห่งความปลอดภัย ผมไม่ได้บอกว่าให้ท่านกลัว แต่ให้ท่านระลึกถึงอยู่เสมอนะครับว่า ความเชื่อมั่นที่จะเกิดขึ้น นั่นคือพวกเรา ต้องปลอดภัยเราต้องมีขั้นตอนในการทำงานต่างๆอันนี้อย่าครับพวกเราเป็นหน่วยกำลังรบหลักของกองทัพเรือนะครับ เราจะต้องฝึกให้มีขีดความสามารถนะครับ ข้อหนึ่งนะครับเราต้องพร้อมที่จะช่วยเหลือประชาชนบรรเทาสาธารณภัยได้เหมือนกับที่หน่วยซิล ไปช่วยประชาชนพี่น้อง ที่เชียงรายที่อำเภอแม่สายนะครับเราก็จะเห็นขีดความสามารถตรงนี้เราก็จะมาบอกกับ กำลังพลทุกคนว่าเราต้องฝึกให้มีความพร้อมในเรื่องแรก นะครับเรื่องที่สองนะครับเป็นหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญของพวกเราเลยในเรื่องของการเตรียมกำลังให้พร้อมนะครับที่ จะดูแลผลประโยชน์ของชาติทางทะเลนะครับอันนี้ เราเริ่มฝึกองค์บุคคลก็คือเหมือนกับฝึกครั้งแรก ทุกคนไปฝึกองค์บุคคลร่างกายจิตใจ ของตัวเองของกองเรือต่างๆนะครับหลังจากนั้นเราก็จะฝึกร่วมกันเป็นการฝึกร่วม ของกองเรือแล้วก็ไปฝึกในระดับกองทัพเรือเราจะเห็นลำดับ ของการฝึกนะครับให้พร้อมให้พี่น้องชาวไทยเชื่อมั่น กับกองทัพเรือนะครับว่าเราพร้อมทุกอย่างครับ แล้วก็จะมีความภาคภูมิใจไปกับกองทัพเรือครับนี่คือเป้าประสงค์หลัก
แต่ค่ะ
ของหน่วยกำลังรบหลักในของกองทัพเรือเลยครับ
แต่สถานการณ์เกาะกูดแต่แต่สถานการณ์เกาะกูดนะคะมีความ
ครับอันนี้ท่านผู้บัญชาการทหารเรือท่านก็ได้กล่าวไปแล้วนะครับเรา กำลังทางเรือเราเนี่ยเรามีหน้าที่ ของเราตามรัฐธรรมนูญอยู่แล้วของส่วนของกำลังผมก็คือการเตรียมกำลัง นะครับการเตรียมกำลัง ทั้งองค์บุคคลองค์ยุทธวิธีให้พร้อมนะครับ